รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะ
Yeah
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ก๊อฟ
อยู่ที่ตึก MahaNakhon นะครับ ตึกที่เพิ่งเปิดตัวกันเมื่อวันที่
เนี่ย
ยี่สิบเก้า สิงหาคม
จะบอกว่าตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ สามร้อยสิบสี่ เมตรอะค่ะ
ครับผม
สูงมากๆ
สูงมาก ๆ เลยนะฮะ ใครบอกว่าแบบอาจจะเหมือนข้าวโพดที่โดนกัดแหว่งๆไป
อ่าใช่
อะไรแบบนี้แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะฮะ
อืมค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราได้มีโอกาสคุยกับคุณกิฟสันจองก็ว่าเดี๋ยวเราน่าจะถามเขาเกี่ยวกับดีไซน์คอนเซปต์พวก
ถูกต้อง อืม
ออกแบบตึกออกมาเป็นแบบนี้ใครใครคิดอะไรยังไงบ้าง
อืม ครับคิดยังไงคิดอะไรอยู่ถึงได้ออกแบบตึกเป็นแบบนี้นั่นเอง
แล้ว อันนี้คือชื่นชมใช่ไหม
ชื่นชม
อ๋อ
ชื่นชมมากเลยเราชอบเราเห็นตั้งนานแล้วที่เนี่ย
แต่ได้ได้ข่าวว่าเขามีทั้งโรงแรมคอนโดแล้วก็ข้างบนแบบชั้นแบบประมาณสี่ชั้นบนสุดเนี้ย
นะฮะ ใช่ เอาไว้
เอาไว้ไปชมวิวอ่ะ
ขึ้นไปชมวิวได้อ่าทุกคนถ้าสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนใครอยากจะขึ้นไปชมวิว
ใช่มัน
บนตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยขึ้นไปได้เลย
อืม ใช่
เดี๋ยวไปชมกันไปเจอคุณคิปสันครับไปเจอกัน
ตามมาเลยค่ะก็ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณกิฟสันเบคนะคะแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
ก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเนาะตอนนี้เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเปิดตัวไปด้วยวันที่
ถูกต้อง
ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ครับ
ครับ
ค่ะ
งานใหญ่ครับ
งานใหญ่มาก
งานใหญ่มาก
ก็ก็จริงๆแล้วเราก็วางแผนเพื่อตึกนี้ตั้งแต่ แปด ปีที่แล้ว ก็ซี
อืมแบบ
อี โอ ของเราคุณสรพจน์เตชิไกรศรีก็
ค่ะ
มีแผนว่าจะทำตึกที่จะทำให้คนไทยภูมิใจกับ
ค่ะ
อืม
ประเทศ
อืม
ภูมิใจว่าเราก็สู้ได้ใน global stage ได้
อืมค่ะ
ครับ
เฮ้ยจริงๆนะครับ
รู้สึกว่าเหมือนเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยค่ะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนที่เปิดไปให้ชมวิวค่ะพี่ก๊อฟ
อืมอืม observatory ใช่ครับ
อืมอยู่ด้านบน
ใช่
ถูกต้องครับ
เป็นสี่ชั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับสี่ชั้นสูงสุด เพราะเราก็เหมือนแบบให้เป็นของขวัญเพื่อคนกรุงเทพ
ค่ะ
อ่า observatory จะเป็นเหมือนของขวัญเพื่อคนกรุงเทพและคนทั่วไป ก็เขาสามารถ
ค่ะ
อืม
ขึ้นแล้วก็ชมวิว
ชมวิวได้
เพราะว่าโครงการอื่นๆของเพสก็ปกติเราจะขายชั้นสูงสุดขายเป็น
ครับ
penthouse
ค่ะ
คนที่จะชมวิวจากห้อง
อืม
ก็ต้องเป็นคนเจ้าของ
นั้นก็คือแค่เจ้าของเท่านั้น
คนเดียว
ค่ะ
ใช่ครับแต่ทำอย่างนี้ก็
ก็คือคนข้างนอกก็เข้ามาได้
คนก็ต้องจ่ายนิดหน่อยแล้วใช่แล้วหลังจากนั้นใช่ครับสามารถชมวิวได้
แล้วก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะว่า
อืม
ใช่ครับถูกต้อง
เข้ามาได้ แล้ว
ใครอยากจะมาชมเมืองกรุงเทพที่สวยๆในมุมที่สูงๆ
ถูกต้องครับ ครับ
ที่สุดของประเทศไทยก็ต้องมาที่ตึกนี้
ใช่
น่าจะเป็นตึกแรกที่เป็นอย่างนี้ใน
ครับ
ค่ะ
ในในโลกนะครับก็
ค่ะ
เราก็คิดหลายอย่างที่แตกต่างกับตึกอื่นแตกต่างกับตึกของประเทศไทยแล้ว
อืม
อื
ก็ตึกต่างประเทศ
มค่ะ
ครับ
อ่าแต่แต่ที่สำคัญสุดก็ใช่ก็พูดถูกนักท่องเที่ยวถ้าเรา
ค่ะ
อืม
สามารถดึงเข้ามา
ค่ะ
อ่ามาทานที่ร้านอาหารของเราอย่างเช่น Dean and DeLuca
ครับ
ค่ะ
L'Atelier de Joël Robuchon พักที่โรงแรมของเรา
ค่ะ
อืม
ก็เราก็ได้ benefit แต่น่าจะเป็น benefit เพื่ออ่าเศรษฐกิจของประเทศไทย
ใช่
ครับ
เศรษฐกิจเพื่อกรุงเทพเพราะว่า
ค่ะ
อืม
นักท่องเที่ยวเวลามาชมวิวก็บางคนจะลงข้างล่างกินข้างถนน
อืม ครับ
ค่ะ
หรือลงข้างล่างก็ไปช้อปปิ้งที่พารากอนหรือที่ไอคอนสยามหรือที่อื่น
ค่ะ
ครับ
ก็หลังนั้นก็เราก็ cooperate เราก็ร่วมมือด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็น่าจะทำให้แบบเป็นอีกจุดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เวลาคนต่างชาติก็นึกถึงประเทศไทยน่าจะนึกถึงว่าหาดสวย
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงสวย
อ๋อ
อ่
เนี่ยเหรอ
<laughs> อ่า
า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่าอ่าหรือ
ดีนะวันนี้มาผู้หญิงคนเดียว
หรือน่าจะคิดว่าช้อปปิ้งมันสนุกดีหรือก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปดูโชว์แต่ไม่ค่อยมีคนมาชม
อืม
architecture ของของของประเทศไทยนอกจา
ใช่
ใช่
กวัดแต่ต่อไปผมเชื่อว่าคนไทย ก็ค่อนข้างฉลาดเขาจะรู้เลยว่ามีค่าที่จะทำให้ตึกสวยงามจะมีค่าแล้วหลังนั้นหลังนั้นก็น่าจะเหมือนแบบเมืองอื่นๆที่มีตึกสวยงามแบบหลายตึก
ค่ะ
ครับ
คนก็ไปวาเลนเซียไปนิวยอร์กก็ไปชมตึกก็หลายคนนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปมันก็จอมก็มั่นใจว่ามันจะเป็น
ใช่
must see attraction
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าแบบก็มันก็คือเป็นสถานที่ที่แบบต้องมาดูอะค่ะพี่
ต้อง
ครับ
ป๊อป
มานะ
ถูก
ใช่
ครับใครที่
ต้องใช่
เป็นคนกรุงเทพก็ได้อยากยังไม่อยากจะออกไปไหนต่างจังหวัดไม่มีเวลา
ครับ
แต่อยากจะมีวันพักผ่อนสักวันเสาร์อาทิตย์นี่มาที่นี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ครับ ใช่ใช่ ชมตึกสูงแต่จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่เราวางแผนเพื่อ MahaNakhon ก็เราก็เห็นเลยว่าที่ทองหล่อก็มี บางโครงการน่าน่าจะไม่ใช่โครงการสูงแต่ architecture มัน
ครับ
ค่ะ
แปลกก็
ค่ะ
อืม
คนญี่ปุ่นเต็ม
ค่ะ
ครับ
เพียบเลยก็มาถ่ายรูปชอบ
ชอบถ่ายรูปแล้วก็
ใช่ชอบถ่ายรูป
ชอบแชร์เวลากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แชร์ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็ถ้ามีอะไรที่จะถ่ายที่สวยงาม
อืม
ก็เราก็เห็นเลยว่าสยามพารากอนก็ได้ความสำเร็จกับการแบบแชร์ใน Instagram
อย่าง
ค่ะ
ก็สุวรรณภูมิก็เหมือนกัน
มาก ครับ
ค่ะ
ผมหวังว่าก็ MahaNakhon น่าจะหนึ่งในนั้นในอนาคต
ค่ะ
ก็น่าจะทำให้แบบที่ที่นี่บริเวณสาทรสีลมก็มีชีวิตชีวามากขึ้น
ถูกต้องครับถูกต้อง
เนาะ
แล้วจริงๆ concept design นี่จริงๆได้
ก็ก็ไอเดียของ architecture ตอนแรกเราก็อยากสร้างแลนด์มาร์ค
ค่ะ
ใหม่ของกรุงเทพไม่ใช่ว่าตึกสูงสุดแต่น่าจะเป็นตึกที่หน้าตาไม่เหมือนใคร
อืม ครับ
เป็นเอกมีความเป็น
อ่า
อ่าใช่ใช่
เอกลักษณ์ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปสูงแข่งกับใคร
ใช่ใช่ครับ
มันต้องมีความแตก
ครับ
เนาะ
ต่างเพราะว่า
แต่
ใช่
เราไม่เหมือนตึก
เราแตกต่างได้ด้วยตัวของ
ครับ
ค่ะ
เราเองแบบนี้ฮะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะจริงๆอย่างแบบผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะที่แบบทราบมาก็เขาก็จะมองเอ๊ะตึกนี้สร้างเสร็จแล้วเหรอแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
ใช่
คือมันเป็นดีไซน์ที่แบบออกแบบ
ใช่สรุป
ผมผมชอบที่สุดเพราะผมดูแลเรื่อง
มาแบบ
Facebook ผมชอบที่สุดมีคนถามว่าแล้วที่เขาตัดออกจากตึก
ค่ะ ค่ะ
วางที่ไหน
<laughs> เออแล้วตกลงคุณคุณกิฟสันไปวางที่ไหนครับไปวางไว้ตรง
เป็นความลับตึกสองตึกสองมหานครสอง
เป็นความลับอ่า อาจจะไปประกอบอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่อีกที่หนึ่งใช่ก็ก็แล้วผมก็ผมรู้รู้ตัวว่าเราก็ถึงแบบถึงคนไทย
นะครับ
ค่ะ
จริงนะครับ
จริง
ค่ะ
อ่าวันวันวันที่สองวันที่สามหลังจากงานก็มีรูปข้าวโพดแล้วคนก็
จริง
อืม
อ่า
กินเหมือนเหมือนแบบ MahaNakhon
ค่ะแล้วก็ทำเป็นแหว่งแหว่งไปให้เป็น
พยายามพยายามให้
ใช่
รูปนั้น
เหมือน
ก็มีการ์ตูนของ
ค่ะ
Godzilla Attack ตึกทั่วไป
ค่ะ ใช่อ่ะ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นกรีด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 แล้วก็นั้นก็คือตึกพิกเซลแล้วใช่ใช่ก็คนถ่ายรูปมากกว่า
ค่ะอืม
แปดหมื่น รูปครับในคืนนั้น
ว้า ว
ก็มีวิดีโอแล้วเราก็มีประกวดด้วยครับก็ก็หลังนั้นก็เราก็อยากให้ให้ทุกคนก็มีโอกาสมีส่วนร่วม
ครับ
มีส่วนร่วมกัน
กับ สัญลักษณ์ใหม่ของกรุงเทพ
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วทีมที่ออกแบบนะครับ
ครับ
ก็เขาก็มีไอเดียว่าตอนแรกกรุงเทพก็มีตึกหลายตึกที่แปลกๆอยู่แล้วก็มีตึกช้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีตึก
อืมค่ะ
ที่เหมือน robot
ค่ะ
ถ้าทำตึกเหมือนแบบสัญลักษณ์ของประเทศไทยเหมือนปลาหรือแบบเหมือนวัด
อืม
ค่ะ
มันไม่ถูกต้องเท่าไหร่ครับก็ควรที่จะพยายามเข้าใจว่าชีวิตของคนไทยเป็นยังไงก็จริงๆแล้วเป็นประเทศที่อ่า disorganized เล็กน้อยก็มี street food street life แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็เริ่มจากอย่างนั้นเลยว่าชีวิตของคนไทยมันเริ่มที่ถนนแล้วหลังจากนั้นก็เราพยายาม
ค่ะ
connect ตึกสูงกับถนน
ค่ะ
ก็นั่นเหตุผลทำไมมันเริ่มกว้างแล้วก็หลังจากนั้นเป็นตึกสูง
ครับ
อืม
แต่ก็เพื่อพยายามทำให้ตึกสูงสูงขึ้นก็เราก็ใช้
ค่ะ
concept pixelation เพื่อตัดออกตัดออกตัดออกเหมือนเกม Jenga หรือแบบเล่นกับ
ค่ะ
Lego
อ่า
เอาออกแล้วก็วางข้างบนวางข้างบนวางข้างบน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็สามารถเป็นตึกสูงสุดของประเทศไทยได้สามร้อยสิบสี่เมตรครับ
ครับผม
ค่ะ
ต้องเล่าให้ฟังเพิ่มอีกนิดนึงนะครับว่าทำไมก็ต้องมีแบบที่ยื่นออกมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
พิกเซลที่ตัดข้างใน
ค่ะ
ครับ
ก็เหตุผลก็คืออย่างนี้ เวลาเราก็คุยกับคนที่จะออกแบบ
ค่ะ
ทีมก็เข้าใจว่าเราก็อยากทำ residence อยู่ในชั้นสูงๆและเราอยากขายในราคาที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกคนอยากได้ห้องที่ไม่เหมือนใคร แล้วหลัง
อืม
อืม
จากนั้นก็เวลาเราสร้าง ถ้าคนอยากได้ระเบียงแบบนี้ สามห้องนอน สี่ร้อยตารางเมตร เราก็มีห้องเดียวเพื่อเขา
อืม
และอีก
อืม
อืม
คนหนึ่งก็อยากได้สเปคอีกแบบหนึ่งก็เราก็มีห้องให้เขา
ค่ะ อืม
ก็ของร้านอาหารก็ร้านอาหารอยู่ที่ MahaNakhonCUBE หรืออของโรงแรม ก็เขาจะมีระเบียงของเขา แต่ร้านอาหารหนึ่งก็ไม่เหมือนร้านอาหารสองไม่เหมือนร้านอาหารสาม
ค่ะ
ก็นั่นทำให้แบบตึกดูเหมือนแบบทีละชั้นก็ไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อ
อ่าและทำให้เราขายได้
ครับ
อืม
แต่ทำให้เราปวดหัวเหมือนกัน <laughs> เวลาเราสร้าง
<laughs> ใช่
ก็
ค่ะ
ใช่
ก็แบบไม่มีอะไรแบบดีเท่านั้นใช่
เพราะว่ารายละเอียดเยอะมาก
ใช่
ก็ต้องมีดีกับข้อดีกับข้อเสียอยู่
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วใช่ครับ ก็ challenge ของเราก็คือวิธีการก่อสร้าง
ครับ
ค่ะ
แต่แต่แต่ที่สนุกของเราก็คือ เวลาตึกมันสร้างเสร็จคนเริ่มเห็นเลยว่าทำไมเราก็เลือก
ค่ะ
brief ตั้งแต่วันแรกเป็นอย่างนี้
อืมค่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่า vision ของ ซี อี โอ มันเกิดขึ้นตามจริงครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันมันยากมากในการที่จะสร้างให้ออกมาได้รายละเอียดอะไรขนาดนั้นกว่าจะเสร็จก็จริงๆมันใช้เวลานานแล้วจริงๆถ้าเราซื้อแบบไออย่างคอนโดแบบปกติห้องมันก็จะหน้าตาเหมือนกันแบบเดียวกัน
ครับ อืม
อืม
ไม่ต่างกันเยอะแต่นี่แบบมีความแตกต่างในแต่ละห้อง
ครับ ใช่ทุกห้อง
ผมถามได้ไหมครับว่าอยากจะเป็นเจ้าของคอนโดที่นี่เนี่ยเริ่มต้นในราคาประมาณกี่บาทครับ
อืม
คุณกอล์ฟครับ จิบจิบครับเพื่อคนอย่างคุณ
จริงเหรอครับ
ใช่
เท่าไหร่ล่ะครับบอกเขาไปเลยครับ
ก็เริ่มต้นตอนนี้นะครับก็ห้องไซส์สองห้องนอนขายหมด
ครับ
อืมสองห้องนอน
แล้วเราเริ่มที่สามห้องนอนแล้ว
หมดแล้วด้วยว้าว
โอ้สาม
ครับ
เอาเริ่มเริ่มที่สาม
ห้องนอนดีนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ห้องนอนก็ดีนะครับเพราะว่า
ดีนะ
ก็
ครอบครัวใหญ่
ดีนะ
ก็ดีนะหนึ่งสองสามใช่
ครับ ครับ
อืม
ใช่ perfect เพื่อเราเนาะ
ใช่ perfect เลยประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ก็เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท เจ็ดสิบ ล้านบาทตอนนี้นะครับ
เจ็ดสิบล้านบาท
ใช่
อยู่อยู่โอเวอร์ไป
แต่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 ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าไซส์มันมันไม่เล็กนะครับไซส์มันใหญ่ใช่ครับ
เออมันไม่เล็กโอ้ นะครับ
ไซส์ ก็ สองร้อย ตารางเมตรกว่าๆครับ ใช่ก็หลังนั้นก็
พี่ก๊อฟโอเคอยู่ไหมคะ
ใหญ่พอครับ
ไม่แต่จริงๆคือ
โอเคครับอากาศมันร้อนขึ้นยังไงไม่รู้เนาะตรงนี้
<laughs>
อยู่อยู่ใจกลางเมืองด้วย
อยู่ใจกลางเมืองครับ ถ้าคุณอยากจะอยู่ในตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทยและเป็นงานอาร์ตขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ เจ็ดสิบล้านครับ
นี่ค่ะตอนนี้ตอนนี้เหลือสามห้องนอนเป็นต้นไปนะคะ
ครับผมเจ็ดสิบ
ใช่ครับ
มาเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านกับพี่กอฟได้
ล้านเท่านั้นเอง ครับผมทั้งชาติสรรหาได้ครับ
อ่ะปีหน้าไฮไลท์ของเรา Observatory จะเปิด
ว้าว
อ่าแล้วช่วงนั้นก็คุณกอล์ฟคุณจอมก็จะเป็นสองท่านแรก
โอ้
เฮ้ย จริงเห
จริงหรือ
เย้
รอ
เปล่า
ที่มาชมกับผม
เนี่ยต้อง ขอ
เดียว
ดีลแล้วนะคะ
ดีลไว้เลยนะครับดีลไว้เลย
เดียว
เย้
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดู
แล้วทุกคนจะได้เห็นว่าพี่กอฟกลัวความสูงแค่ไหนถ่าย
ใครจะกวนหน้าตาแมนๆขนาดนี้จะบ้าเหรอเออแน่นอนครับ
จริงเหรอ แน่ใจนะคะ
เดี๋ยววันเปิดตัวปีหน้าเนาะ
ปีหน้าใช่ครับ
ปีหน้าเราจะมาดูกัน
มาแน่นอนค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกิฟสันมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมอาจจะจำหน้าไอ้คุณหน้าคุณตานะครับ
ะ
นี่เขาเคยทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อน
ใช่ ใช
หรือว่าจะเป็นพิธีกร
่
อืม
เล่นหนังเล่นละครเล่นโฆษณา
ใช่ครับ
นี่หน้าตา
ชาติที่แล้วตอนนี้
ชาติที่แล้วจะบอกว่ายัง
หน้าตายังหล่ออยู่เลย
ยังหล่ออยู่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในตอนที่เปิดตัว
ค่ะ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
ตั้งตารอเลยค่ะขอบคุณนะค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอีกทีหนึ่งครับ
ะ
และแล้วอาหารของเราก็พร้อมทานเรียบร้อยแล้วนะครับ เชฟมาเฮอเขาจัดเต็มมากเลยดูดิ หน้าตาน่าทานมาก